สวัสดีครับ คลิปนี้ burn สักหน่อยออกกำลังกายสักหน่อยนะไม่ออกกำลังกายนานมากๆนะครับผมเมื่อก่อนผมตีแบด <laughs> แต่ตอนนี้สนามปิดตีไม่ได้นะ เดี๋ยวอ ลอง ซิทอัพดู แล้วก็ ตัว roller นะซิทอัพก็ใช้ใช้ตัวนี้รองนะครับ กันไม่ให้เจ็บ แล้วก็ใช้ตัวนี้ยึดเท้า แล้วก็ roller ใช่ไหมก็ใช้ตัวนี้ เดี๋ยวซิทอัพสัก สักยี่สิบน่าจะได้นะครับ แล้วก็ roller สักยี่สิบ แล้ว โดดตบสักห้าสิบตอนนี้เดี๋ยวดูเวลาก่อน <laughs> ตอนนี้เวลาอ้าว ใกล้จะเที่ยงคืนแล้วนี่ ผมก็ลืมไปนะเมื่อกี้ ดูบอลนะดูบอลไทยก็ชนะไป สี่ศูนย์ ชนะ อินโดนะ ชิงแชมป์ เอ เอฟ เอฟ นะครับซูซูกิคัพรอบแรกนะครับ ก็ไทยชนะไป สี่ศูนย์ ชิงกับอินโดนะรอบแรกอ้าวเดี๋ยวนะผมลืม ตัวล็อก ลืมตัวล็อกไอ้ตัวนี้นะ อ๋ออยู่นี่ ผม อาจะ ดูได้ดูพุงดูพุง <laughs> พุงเยอะมาก คืออายุก็ เริ่มเผาผลาญน้อยลงนะ ก็ ตัวเลขก็ใช้ได้แล้วก็แต่ก็ยังไม่มาก <laughs> ยังพอเผาผลาญได้อยู่ถ้าเราออกกำลังกายสม่ำเสมอนะ ช่วงนี้ก็ไม่ค่อยสม่ำเสมอเพราะผมตีแบดอยู่นะแต่ก็ไม่ได้ตีเลย นานมากนะอยากตีมากแล้วตรงนี้พุงพลุยมากแล้ว <laughs> หันมาเกร็งร่างกายดีกว่านะหันมาออกกำลังกายแบบเกร็งๆแบบซิทอัพพวกซิทอัพแล้วก็ พวก roller นะ ลองดูแต่ครั้งแรกเนี่ยทำไปทีนึงปวดเมื่อยมากนะครับเมื่อยมากแล้วตอนตอนนี้หยุดหยุดไปนะสองสามวันแล้วเพื่อให้มันกล้ามเนื้อมันรู้สึกคลายนะ เดี๋ยวผมจัด องค์ประกอบหน่อย โอเค อ่ะใช้อ่ะตัวนี้ปู <laughs> เพื่อไม่ให้มันเจ็บนะ ไม่รู้ว่าจะทำได้ขนาดไหนนะ คือกินอิ่มมาเหมือนกันนะครับเมื่อกี้ เดี๋ยวนะจัดก่อนให้มันได้กล้องก่อนอ่าประมาณนี้นะ แล้วก็ให้ตัวนี้ยึด ยึดพื้นนะครับ ยึดเท้า ล็อก ได้ได้ได้ แล้วตัวนี้เป็น roller เดี๋ยวค่อยเล่น roller เล่นซิทอัพก่อน โอเค ซิทอัพน่าจะไหวสักสักยี่สิบน่าจะไหวนะมากกว่านั้นไม่ไหวนะครับ ผมว่าน่าจะได้นะเดี๋ยวผมจัดนี้นิดหนึ่งนะ จัดกล้องนิดหนึ่ง ไม่รู้ว่าเสียงมันเข้าลิขสิทธิ์หรือเปล่านะ <laughs> ลิขสิทธิ์นี่ซวยเลยเพราะใช้เสียงสดๆอัดด้วย โอเค อันนี้ก็ขยับไปหน่อยหนึ่ง แล้วก็ เอาเท้าล็อก ผมใช้วิธีแบบแบบชันเข่าแบบนี้นะ โอ้ย ตึงมากเลยครับเพราะทำครั้งแรก แล้วก็หยุดไปทำครั้งที่สองไม่ไหวเพราะมันปวดหน้าท้องปวดกล้ามเนื้อมากเพราะมัน มีการเกร็งกล้ามเนื้อนะแล้วพอเราทำทำแก้ทำคลายมันทำไม่ได้นะ มันเจ็บก็เลยผมงดไปสองสามวันนะ แล้วก็วันนี้มาทำถ้าเราปล่อยไป ให้มันเลยไปมันก็จะ มันจะไม่ต่อเนื่องมันจะปวดอีกโอเคเริ่ม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สาม สี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ พอดีเอ้ยคลายกล้ามเนื้อก่อน กำลังพอดีนะไม่ ไม่ ฝืนมาก ถ้าฝืนไปนิดนึงมันจะ มันจะสุดๆแล้ว แล้วก็ทำทุกวันได้นะผมว่าหน้ากล้ามท้องน่าจะแน่นขึ้นโอเค ทีนี้ก็ มา roller ต่อโดยใช้นี้ เดี๋ยวผม roller แบบนี้ดีกว่า แล้วใช้นี้ กันเข่าไว้ ไม่งั้นมันเจ็บเจ็บเข่าเหมือนกันนะครับ แบบนี้ กันไว้ แล้วก็มือ อย่าให้ลื่นถ้าลื่นมันก็มันจะก็จับตรง ตรงแฮนด์นี้ไม่ไม่ไม่ถนัดนะมันจะลื่นโอเค ไอ้นี้ก็สัก ยี่สิบน่าจะได้ น่าจะไหวโอเค หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ โอ้ หนักเหมือนกัน ได้สิบนี่คือสุดยอดแล้ว สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด เก้า ยี่สิบ สุดๆทนมาก สู้มากเลยโอ้รู้สึกว่า เพลงเป็นลิขสิทธิ์แน่เดี๋ยวผมปิดเพลงก่อน เดี๋ยวเพลงติดลิขสิทธิ์ ขี้เกียจตัดเพลงออก ก็ได้พอสมควร นี้ผมทำไปสองอย่าง อย่างละยี่สิบก็กินเวลาไปหกนาทีกว่าๆ โอเค เก็บไปนี้เดี๋ยวโดดตบสักห้าสิบหน้าไหวนะ ปกติจะตีแบต เหื่อท่วมตัวนะ แล้วก็พอตีเสร็จ มันรู้สึก ถ้าเราฟิตแล้วนะ มันจะสบายตัวมากแล้วมันผ่อนคลายมากนะ แต่ต้องแรกๆอย่างนี้อยู่ๆไปตีอ่ะ มันจะหอบมากๆเลยแล้วก็หายใจไม่ทัน บางทีเราตีอยู่สิบ สิบห้าลูกเนี่ยก็คือสุดๆแล้ว แต่เราตียี่สิบเอ็ดลูกช่วงประมาณสักสิบลูกสิบห้าเนี่ย ช่วงแรกๆตอนตีหอบหายใจไม่ทันเลยเกือบจะเป็นลม <laughs> แต่พอตีไปสักพักมันจะไม่ใช่ตีสักพักตีไปหลายๆวันอะระบบหายใจของเรา เลือดหลอดเลือดอะไรหมุนเวียนดีหายใจคล่องปอดก็ได้เต็มที่ก็จะได้ เต็มเต็มนั้นมากขึ้น เต็มเกมมากขึ้น โอเค อันนี้สอง สอง สองตอนนะยึดดีมากถ้าตอนเดียวผมมายึดไม่ยึดยากเพราะมัน ต้องใช้เท้าเหยียบแล้วก็เท้าเท้างัดถึงจะอยู่โอเค ส่วนอันนี้ roller ก็ใช้ดีตัวนี้มันเป็นสปริงกลับนะครับสปริงกลับ โอเค เก็บอุปกรณ์ทีนี้ ผมจะโดดตบสักห้าสิบ ก็บันทึก vlog ไปในตัวนะก็เป็นอะไรอ่ะ เป็น เป็น แรงบันดาลใจเวลาดูคลิปตัวเอง <laughs> ประมาณนี้ โอเค โดดตบได้ไหม หรือว่าผมตั้งกล้องแบบนั้นดีกว่า อ๋อไม่ได้ไม่ได้ อ่ะแบบนี้เนี่ย โอเค ไม่รู้ว่าเสียงลมมันเข้าไมค์หรือเปล่านะ กินอิ่มมากนะ แล้วก็มา burn อีก โอเค ดูพุงผมนะ โอ้เยอะมากน่าเกลียดมาก ตอนนี้สามสิบ แปดย่างสามเก้าโอเคเริ่ม สอง สามสี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ สามเอ็ด สามสอง สามสาม สามสี่ สามห้า สามเจ็ด สามเก้า สี่สิบ สี่สอง สี่หก เจ็ด สี่แปด สี่เก้า ห้าสิบ โอเค พอผ่อน อ่า ถ้าเหือไม่ออกก็คงได้แต่กระชับกล้ามเนื้อ <laughs> เพราะถ้าเหือออกไขมันก็จะออกไปบ้างนะ มันจะได้ออกไปตามตามตามเหือนะ แต่ถ้าแบบนี้น่าจะได้แค่แค่กระชับ กล้ามเนื้อเฉยๆ โอเค ออกแล้ว คลิปนี้ก็ยาวๆไม่ตัดไม่ใส่อะไรนะยาวเรียวๆเลยสำหรับออกกำลังกายก็ ซิกอัพยี่สิบ แล้วก็ rower ยี่สิบโดดตบห้าสิบแค่นี้พอแล้ววันหนึ่งก็ไว้ทำทุกวันก็มีเหือบ้างแล้ว โอเคครับผมสวัสดีครับ